อ้ายเพิ่นย่างมา โอ้ มากินนำกัน
ไปละ ไปละ คำเดียว
โอ้ย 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 ข่อยถ่ายคลิปอยู่ อิหยังนี่ สวัสดีครับ มาครับพี่น้อง ปังปอนพามากินยำหน่อไม้ครับผม ยำหน่อไม้ใส่น้ำปูลูกโดดพี่น้องครับผม ข้าวเหนียว แซ่บๆ นำปังปอนเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บนำกันง่ายๆ แหนม เอาบรรยากาศ น้ำปลา น้ำใหม่ มาพี่น้อง แซ่บๆ ปังปอน ของแซ่บ กินยามใดก็แซ่บนี่ ส้มหมู แหนมหมู โอ้ แซ่บ ใส่ลูกโดดเข้าไป แซ่บครับผมครับ ผักอีตู่ ชาวบ้านมันเปิดเพลง ป๊าด แซ่บแท้พี่น้องครับผม แซ่บ ยำหน่อไม้ นี่เขาเอิ้นยำหน่อไม้ใส่น้ำปู อื้อหือ เผ็ด สุดยอดพี่น้อง จ้ำแบบลาวๆ แซ่บอ่ะ แซ่บพี่น้อง
เฮ็ดหยังบักหล่า
เอ้า อ้าย ไม่ใช่ ถ่ายคลิปครับผม กินข้าว มาเด้ออ้าย กินข้าวนำกัน
โอ้ย กินนำกันจะทำมา
มา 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 กินนำกัน มาแม่
เอาอีกคำ
อ้ายเพิ่นย่างมา อู้ มากินนำกัน
ไปละ ไปละ คำเดียว
โอ้ย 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 ข่อยถ่ายคลิปอยู่ อิหยังนี่ เอ้า